ลำโพงบลูทูธตัวใหม่ที่สั่งมานะครับ ตัวนี้ Bestbeat008 เป็นลำโพงบลูทูธขนาด 60 วัตต์ ปรับเสียงเบสเสียงแหลมได้มาพร้อมกับช่องเสียบไมค์ปรับ Echo ได้ด้วย ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 1800 มิลลิแอมป์มาลองฟังเสียงกันครับ
ก็แค่เธอเดินผ่าน ใจฉันมันก็เต้นไม่ตรง เหมือนเพลงมันเล่นวนในหัวทุก เท่าไร แต่เหมือนยังดีไม่พอ เธอยังขอต้องการอะไรอีกมากมาย เท่าที่ฉันมี
Time is standing still and I don't wanna leave.
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเสียงลำโพง Bestbeat008 สำหรับผมแล้วเทียบกับราคาตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ใครที่เน้นฟังเสียงกลางนะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ หรือเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับลำโพงรุ่นนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ใครที่ฟังแล้วชอบจัดได้เลยครับพิกัดอยู่ใต้คลิป